ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gunner ขยี้ข่าวนะครับ วันนี้จะพูดถึงประเด็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ ของสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้นะฮะมีข่าวของทางวิลเลียมซิบาที่เนื้อหอมเหลือเกิน รวมไปถึงกองกลางที่เราเนี่ยอยากจะได้ตัวเหมือนกันแต่ก็แพงเกินไปอย่างทางรูเบนเนเวสอัปเดตด้วยนะครับผมเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระดับสูงอย่างทาง BBC ครับ ฟังกันจบแล้วเพื่อนชอบทางข่าวนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าผมไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับเริ่มแรกผมก็เป็นข่าวผู้รักษาประตูกันก่อนนะฮะก็คือทางแมตต์เทอร์เนอร์นะครับก็มีการเปิดเผยจากสื่ออย่างทาง The Athletic UK บอกว่าแมตต์เทอร์เนอร์นั้นจะลงเล่นเกมสุดท้ายกับทางสโมสร New England Revolution ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ แล้วก็จะเดินทางมาที่อาร์เซนอล เพื่อเข้าร่วมเก็บตัว ในการฝึกซ้อมก่อนเล่นเกมปรีซีซั่นในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลดึงเข้ามาร่วมทีมตั้งแต่เนิ่นๆนะครับผมเป็นการเซ็นสัญญาล่วงหน้าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นตัวแทนของทางแบรนด์เลโน่ครับซึ่งตอนนี้ครับผมแบรนด์เลโน่ก็มีข่าวว่าสโมสรอย่างทางเซบีย่าให้ความสนใจที่ดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีม แล้วก็มองว่านักเตะนั้นพร้อมย้ายอยู่แล้วนะฮะแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าค่าตัวที่ทางอาร์เซนอลตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ล้านปอนด์ซึ่งทางเซบีย่าก็มองว่าอาจจะแพงเกินไปอาจจะมีการต่อรองลดราคาลงมาสักเล็กสักน้อยนะฮะแต่ผมมองว่าการย้ายทีมของทางแบรนด์เลโน่นั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูที่เราดึงเข้ามาร่วมทีมครับผมอย่างทางแมตต์เทอร์เนอร์นะฮะซึ่งศักยภาพของนักเตะนะผมเขาบอกว่าตัวนักเตะนั้นก็พร้อมเบียดแย่งตัวจริงกับทางอารอนแรมเซลอยู่แล้วนะครับ ผมมองว่าถ้าเรามีผู้รักษาประตูฝีมือดีทั้ง2คนเนี่ยทั้งมือหนึ่งและมือสองเนี่ยจะทำให้แต่ละคนเนี่ยพยายามที่จะเฟ้นหาฟอร์มเก่งขึ้นมาโชว์ โค้ชขึ้นมาโชว์สตาฟโค้ชนะฮะในการสร้างโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะแย่งเป็นตัวจริง ในการลงเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมทีนี้ผมจบจากข่าวของทางแมตต์เทอร์เนอร์นะฮะผู้รักษาประตูที่เราดึงเข้ามาร่วมทีมล่วงหน้าแล้วนะผมไปดูข่าวทางรูเบนเนเวสกันบ้างครับล่าสุดนะฮะอันนี้ก็เป็นสื่อที่ เป็นสื่อระดับสูงนะฮะอย่างทาง BBC โดยการรายงานของทางไซมอนสโตนนะครับผมไซมอนสโตนเขาบอกว่าเป็นนักข่าว ฟุตบอลระดับ tier หนึ่งของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ตรงนี้ประเด็นตรงนี้ผมหลายคนอาจจะมองว่าเอามาทำไมข่าวแมนยูแต่ข่าวของทางรูเบนเนเวสนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลด้วยนะครับเขาบอกว่า ทางวูล์ฟแฮมป์ตันวอลเลอร์นะครับผมไม่ปิดโอกาสในการขายรูเบนเนเวสออกจากทีมไปในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีสโมสรอย่างทางบาร์เซโลนาสนใจจะคว้าตัวรูเบนเนเวสเข้าไปร่วมทีมเช่นกันทางฝั่งอังกฤษครับผมก็มีอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูครับผมที่เป็น2ทีมที่สนใจจะคว้าตัวนักเตะสัญชาติโปรตุเกสรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่สไตล์การเล่นเป็นเบอร์8นะครับผมเป็นนักเตะสไตล์ Deep Lying Playmaker ครับจ่ายบอลดีครับผมเล่นเกมรุกเป็นหลักเกมรับก็พอเล่นได้นะฮะซึ่งค่าตัวก็ถูกประเมินว่าอาจจะสูงถึง 50-60 ล้านปอนด์นะครับก็ทำให้แมนยูก็มองว่าเอานะ กองกลางรายนี้ส่วนอาร์เซนอลก็มองว่าอาจจะแพงเกินไปนะฮะก็อาจจะหันไปคว้าตัวนักเตะอย่างทางยูริเตมองเข้ามาร่วมทีมครับเพราะยังเป็นตัวเต็งนะฮะและชื่อตัวเต็งที่อาร์เซนอลสนใจที่ดึงเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อายุก็ใกล้เคียงกันครับผมระหว่างยูริเตเลมองกับทางรูเบนเนเวสแต่สำคัญอยู่ตรงที่ว่าการเจรจาในการคว้ายูริเตเลมองนั้นน่าจะง่ายมากกว่านักเตะพร้อมย้ายสโมสรพร้อมปล่อยค่าตัวก็ถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่งครับ ก็บทสัมภาษณ์ของทางบรูโน่ลาสครับผมที่ออกมายอมรับว่าอาจจะต้องเสียทางรูเบนเนเวสออกจากทีมไปนะครับเขาออกมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่ารูเบนเนเวสเนี่ยตัวเขาเองมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับทางสโมสรของเราและเป็นอีกครั้งที่เขาแสดงให้เห็นศักยภาพของเขามันก็แน่นอนล่ะหากคุณเนี่ยมีนักเตะชั้นยอดภายในทีมเนี่ยแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นอย่างไรก็ตามก็ต้องมีสโมสรใหญ่สนใจจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีม เราก็ไม่ปิดโอกาสที่ให้เขาย้ายทีมนะแล้วเราจะดูว่าซัมเมอร์นี้เราจะสามารถทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์ของเขา นี่ก็เป็นข่าวที่มีความเชื่อมโยงว่าอาร์เซนอล แมนยูแล้วก็บาร์เซโลนาสนใจที่จะคว้าตัวนักเตะทางรูเบนเนเวสเข้าไปร่วมทีมครับ และในความคิดเห็นส่วนตัวของผมผมก็มองว่าอาร์เซนอลนั้นน่าจะถอยนะฮะเพราะค่าตัวแพงเกินไปตัวเต็งที่จะคว้าตัวนักเตะอย่างทางรูเบนเนเวสนั้นน่าจะเป็นทางแมนยูหรือแม้กระทั่งทางบาร์เซโลนาครับจบจากข่าวของทางรูเบนเนเวสครับผมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปกันต่อฮะอันนี้ก็เป็นข่าวนักเตะตัวเต็งนะฮะในตำแหน่งกองกลางที่มีชื่อว่ายูริเทเลมันครับอย่าเพิ่งเบื่อข่าวกันนะฮะเพราะว่าเป็นนักเตะที่เราสนใจจริงๆข่าวตรงนี้ผมเป็นการรายงานจากทางโรมาโน่ผมนักข่าวระดับ tier one เปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับยังคงสนใจที่จะคว้าตัวยูริเทเลมองเข้ามาร่วมทีมจริงๆแผนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาเป็นนักเตะเบอร์ต้นๆที่อาร์เซนอลมองว่าจะดึงเข้ามาร่วมทีมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม ในตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข8ซึ่งการเจรจาก็ยังคงไม่ค่อยคืบหน้ามากนักแต่ว่าของอย่างนี้มันต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมี2สโมสรนะผมที่ให้ความสนใจที่ดึงตัวยูริเตมองเข้ามาร่วมทีมเช่นกันแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นสโมสรไหน ตัวนักเตะพร้อมย้ายทีมแน่นอนในซัมเมอร์นี้ นี่ก็คือข้อมูลล่าสุดจากทางโรมาโน่นะครับคืออาร์เซนอลสนใจจริงๆนะฮะสนใจคว้าตัวเลยฮะมองเป็นเป้าหมายหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์ 8 แต่ก็ต้องลุ้นกันครับว่า2สโมสรที่จะมาเกทับอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นใครนะฮะผมเดาว่าทีมนั้นน่าจะเป็นทางแมนยูครับผม1ทีมอีกทีมนึงก็ไม่รู้ว่าเป็นทีมไหนนะผมแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะเป็นเต็งจ๋าในการดึงตัวยูริเตมองเข้ามาร่วมทีมเพราะอย่าลืมนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นสนใจนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานสนใจตั้งแต่นักเตะนั้นค้าแข้งอยู่ทางโมนาโกครับผมแต่ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นเพราะนักเตะก็มองว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าย้ายมาอยู่อาร์เซนอลก็มันมีโอกาสในการลงเล่นนะครับ แล้วทีนี้ ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลนั้นมีการพูดคุยเจรจากับทางยูริเตมองกับทางเอเย่นของตัวนักเตะนั้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับบอกว่าอย่าเพิ่งต่อนะ ผมจะดึงคุณเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอน ก็ต้องดูนะครับว่า เลสเตอร์ซิตี้นั้นจะตั้งค่าตัวของทางยูริเตมองกองกลางรายนี้เนี่ยไว้ที่เท่าไหร่นะครับสัญญาเหลือไปแค่1ปีเท่านั้นเองครับผมหลังจบฤดูกาลนี้ จบประเด็นของทางยูริเตมองครับ ต่อไปก็เป็นข่าวของทางวิลเลียมซาลิบาครับหลังจากที่ตัวนักเตะคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยม ประจำซีซั่นของลีกเอิงฝรั่งเศสรวมไปถึงติดทีมยอดเยี่ยมประจำซีซั่นแล้วด้วยเนี่ย ก็เนื้อหอมเหลือเกินครับตอนนี้ก็มีสโมสรอย่างทางนิวคาสเซิลเลสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงแอตเลติโกมาดริดครับผมที่สนใจที่คว้าตัวนักเตะทางวิลเลียมซาลิบาเข้าไปร่วมทีม อย่างไรก็ตามผมอาร์เซนอลก็มองว่านักเตะทางวิลเลียมซาลิบานั้นมีอนาคตกับสโมสรอย่างแน่นอนครับไม่ยอมขายเลยฮะแล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าอาจจะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวนักเตะพิจารณาครับ แต่แล้วก็ตามครับผมเขาก็มองว่าอุปสรรคที่ทำให้วิลเลียมซาลิบานั้นอาจจะย้ายทีมเพราะว่าตัวนักเตะนั้นขอยึดตำแหน่งตัวจริง แต่ตอนนี้ครับผมข่าวล่าสุด ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่านักเตะอย่างทาง กาเบรียล มากาเยสรวมไปถึงเบนไวท์เนี่ยบาดเจ็บนะครับผมต้องถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาตินะฮะอย่างเช่นทางเบนไวท์เนี่ยนักเตะมีการบาดเจ็บครับผมก็ต้องกลับมาที่สโมสรอาร์เซนอลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะผมซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ว่า จะมีการรักษาอาการบาดเจ็บนั้นร่วม1เดือนเลยนะฮะอีกคนหนึ่งก็คือทาง กาเบรียล มากาเยสครับผมก็บาดเจ็บบริเวณต้นขาซ้ายซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าตัวนักเตะนั้นน่าจะพักประมาณ2สัปดาห์นะครับแล้วจะกลับมาสู่ทีมชาติบราซิลอีกครั้งหนึ่งในเกมที่ต้องเจอกับทางอาร์เจนตินารวมไปถึงญี่ปุ่นด้วยส่วนเกมนัดถัดไปครับผมเจอกับทางเกาหลีใต้นักเตะไม่น่าจะพร้อมนะครับผมน่าจะฟิตไม่ทันนะฮะนี่ฮะวิลเลียมซาลิบาดูให้ดีครับ พี่ใหญ่ของเราเนี่ยตั้งแต่อย่างเซนเตอร์แบ็กอย่างทางกาเบรียล มากาเยสรวมไปถึงทางเบนไวท์เนี่ยบาดเจ็บเป็นประจำอยู่แล้ว เองไม่ต้องคิดอะไรมากมายอยู่อาร์เซนอลเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนครับผัดกันเล่นครับผมนักเตะคนไหนฟอร์มดีก็ลงสนามไปนักเตะคนไหนฟอร์มแย่ฟอร์มหลุดไปเนี่ยก็ต้องรับสภาพตัวเองให้ได้ครับผมพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับยังไงถ้าเก่งจริงเนี่ย ได้ลงสนามอย่างแน่นอนครับผม มองว่าข่าวตรงนี้เรื่องซาลิบานั้นน่าจะอยู่กับทางอาร์เซนอลต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนครับจบจากข่าวของทางวิลเลียมซาลิบาผมไปกันต่อครับไปดูข่าวของทาง The Athletic UK กันบ้างครับผมล่าสุดก็ยังคงเปิดเผยรายชื่อกองหน้าอีกแล้วครับท่านบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีการ list รายชื่อกองหน้า6รายนะฮะที่สนใจที่คว้าตัวเข้ามาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ตัวเต็งก็ยังเป็นทางกาเบรียลเชซุสครับถ้าไม่ได้กาเบรียลเชซุสเนี่ยก็จะเป็นนักเตะอย่างทางแทมมี่ อับราฮัมสคามักสกาลอตาโลมาติเนสโดมินิคคาเวอร์เลวินรวมไปถึงโอซิมเฮงด้วยนะครับแต่ละคนแต่ละชื่อเนี่ยแพงเหลือเกินฮะเกือบ50ล้านปอนด์ขึ้นไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นนักเตะคนไหนนะฮะผมไม่อยากพลาดกาเบรียลเชซุสเลยนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าตัวทางกาเบรียลเชซุสนั้นจะมาตอบอนาคตของตัวเองว่าจะย้ายทีมหรือเปล่าหลังจากจบภารกิจรับใช้ทีมชาติบราซิลนะครับ ก็ต้องรอไปอีกประมาณสัก2สัปดาห์ครับผมตลาดซื้อขายนักเตะนะครับจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่10มิถุนายนนี้ครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะครับผมช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีหลายๆทีมเนี่ยเปิดตัวนักเตะไปแล้วอย่างทางสเปอร์ครับผมล่าสุดก็เปิดตัวเปริซิชใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นซื้อนักเตะอย่างทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กลุ่มนักเตะกลุ่มเหล่านี้ครับผมที่หลายๆทีมเนี่ยเปิดตัวหรือว่าซื้อตัวไปร่วมทีมเนี่ยเป็นนักเตะที่ใกล้หมดสัญญาหรือแม้กระทั่งเป็นนักเตะที่มีการระบุค่าฉีกสัญญาไว้อย่างชัดเจนนะครับก็เลยทำให้หลายๆทีมเนี่ย มีการเปิดตัวก่อนตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดขึ้นในวันที่10มิถุนายนนี้ครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปครับเหลือเวลาอีกประมาณ10กว่าวันก็รอกันไปก่อนนะครับผมแล้วทีนี้ครับผมก็อยากรู้ความเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าอยากได้กองหน้าคนไหนเข้ามาร่วมทีมครับอันนี้มี6ตัวเต็ง6แคนดิเดตแล้วนะฮะ ระหว่าง6คนนี้อยากได้ใครก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบเนื้อหาของข่าวนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันครับ